สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเล่นนาครอสให้ท่านผู้ชมดูกันอีกแล้วนะฮะ มากันแล้วนะครับผมสำหรับนาครอสสายฟ้านะฮะพอดีว่ามันมี skin สายฟ้ามาให้ท่านผู้ชม เติมซื้อกันใช่ไหมแล้วก็มีคนเรียกร้องว่าพี่เล่น skin สายฟ้าหน่อย ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่น skin สายฟ้าให้ดูกับการ solo rank นั่นเองนะครับผมมาแล้วก็ผมขอแนะนำเพจขาย ID เกม ROV ที่มี skin rare rank สูง เริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID และเพจนี้ยังรับซื้อ ID ราคาร้อน เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเบิลเพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cablepaygame.com เติม ROV เพียงแค่ใช้ Open ID มีกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท ใส่โค้ดส่วนลดเบคเกมเมอร์เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเบิลเพย์เท่านั้น ตอนเติมนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดเบคเกมเมอร์พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ ใส่เถอะครับได้ส่วนลดและเขาก็จะได้จ้างผมต่อ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 13 ก็คือวันสงกรานต์กันนั่นเองนะครับผม ใครที่ไม่ได้แบบว่า เรียกว่าอะไรนะ จริงๆวันที่อัดเนี่ยคือวันที่ 13 นะฮะแต่ว่าอาจจะลงวันที่ 14 นะฮะแล้วแบทแมนมา อะไรอย่างเงี้ยใครที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับ ก็สามารถแวะมาดูคลิปผมได้นะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปช่วงสงกรานต์ใครที่ไม่ได้ไปนะฮะใครที่แบบ เป็นสายอยู่บ้านเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยดู YouTube ก็ ฝากกดไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเค มาแล้วเนาะมา ไม่ได้เล่นนานนะครับสำหรับ skin สายฟ้านะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนเล่น กะว่าจะมาสอน solo rank เฉยๆนั่นเองนะครับผมตอนนี้เจอเป็นแบบว่าเตียวเซียนแล้วก็ช้างด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เจอแบทแมน แต่เกมนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นแก้ทางมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า อนาคตอาจจะมีเกมตึงๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมเพราะช่วงนี้ยังไม่ค่อยเห็นเกมตึงเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เราจะแบบ เข้าไปซัดกับมันละ มันเวล2นะเราเวล4เราก็ตีไปฮะติดคลีไป ตีไปครับผมตีตี ตีไปเรียบร้อยตายนะครับ solo queue ปุ๊บเอาเกาะออก ตี stun เอ้ยโอ้โหอีกรอบเดียวตีทีนึงคือยก stun เลยนะน่ะ โอเคสำหรับใครที่งง set item ผมแล้วก็ rune ผมก็เป็นตามนั้นเลยนะครับผม rune ที่ผมใส่ได้เตียวเซียนมา สวยดีครับอย่างนี้สวย ได้เตียวเซียนมานะฮะ อย่างนี้เราเอา dark ต่อเลย เอา dark ต่อเลยครับผม อย่างนี้เราน่าจะได้ dark นะเพราะเป็นแมนอยู่บนนะครับผม ตีไป ได้ dark มาละ เคลียร์กลางกันต่อนะเคลียร์กลางกันต่อเอ้าแล้วแก๊กเราตาย แก๊กเราตายเฉย นี่เราต้องไปซ้อนปะเนี่ย มาพอได้ดาบคีเล็กเอ้าหนีโดนเนี่ยเรา ป่าคลิปมันไม่ตายอ่ะ โอ้โหโดนเวทนะครับผมตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเรา
เรียบร้อยเลยโดนเวทเลย โอเคค่อยๆไป ค่อยๆ ชึบชึบ โอ้โหเราเสียกรไปว่ะ รู้สึกว่าแบบ solo rank ช่วงประมาณดาวเท่านี้ มันยากๆยังไงไม่รู้นะผมเล่นมาหลายเกมแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันยากๆยังไงไม่รู้อะแบบว่าดาวที่30 40เนี้ย แบบไปลาย supreme เอาอย่างนี้ตาย ไปลาย supreme นะได้ buff ฟ้ามาด้วยนี่หว่าอย่างนี้สวย มันดูยากๆไงแปลกๆไม่รู้อะตายซะโอเค แบบมันโซโล่ไงแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็จะง่ายๆหน่อย เชฟให้มันแช่ก่อนปึ๊บ แล้วก็ตีแล้วมันแช่แล้วก็หลบ หลบ พิ้วไหวหลังสายน้ำ ไปครับผมยาว ตามต่อ เราเล่นเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดกด solo rank มาแล้วก็ พยายามเล่นเรื่อยๆก็ค่อยๆหาตังไปแล้วก็ gank lane ข้างหรือไม่ก็ไปหาทำเกมนะครับผมมันจะเล่นง่ายนะฮะ solo rank ทีนี้เราหาดัก นี่เอาแล้วโดนยกด้วยกู แต่คลิปหลังบ้านเลยครับช็อตนี้ แล้วก็กดดันเฮ้ยแต่หัวผมสั่นปะ แล้วแมนมาอ้าวมันอย่างนี้ไม่โดน ตีคลิปไปงัด ปึ๊บออกเดี๋ยวมันจะ stun เรา แล้วแก๊กดึงมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วรออยู่เลยนะฮะรออยู่เลยให้ดูดป่ะให้ดูดไม่ถึง
Ally has been defeated.
เก็บ skill ไว้นะเก็บ skill ไว้ รอ ไม่มี skill เข้าอ่ะผมจะเก็บ skill ไว้งัดอ่ะ เรียบร้อยคือเมื่อกี้ผมหนึ่งเข้าไปตีเฉยๆก็ได้แต่ว่าผมอยากเอา skill ไว้งัด ช่วยเพื่อนมากกว่า ก็เลยรอ skill 2 cooldown เสร็จนะฮะ เอาช้างอย่างนี้ เอาแล้วดึงได้อย่างนี้ตายเนี่ย ตายนั้นเนี่ยเรียบร้อย
Been defeated.
โอเคครับฟันไป นี้ได้อยู่ ผมเล่นเหมือนเดิมนะครับผมเซต item ผมมันรู้สึกว่าแบบว่า ต้นเกมมันเล่นได้เยอะกว่านะครับเพราะว่ามันมี cri มันมีถุงมือ cri 2อันแล้วก็บวกกับ rune ด้วยมันแรงมากนะครับผมมันเอาไว้แบบ วัดดวงสวนอ่ะวัดดวงสวนได้นะครับผมเนี่ยดูมัน cri เยอะนะ มัน cri บ่อยนะ
An enemy has been defeated.
ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายนะครับผมมัน damage มันแรงต้นเกมเพราะว่าผมใส่ออสล็อตมาด้วย
Team has destroyed a
5 เมตร แต่เชื่อว่าหลายคนไม่ค่อยชินกับ rune นี้แน่นอนผมบอกเลย แบบ พี่มึงเล่น rune อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> เห็นถนัดเลยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ แต่ว่านั่นแหละฮะ rune นาคอสมันอยู่ที่คนนะครับผม ว่าชอบแบบไหนนะฮะ อย่างผมก็ rune นี้นะรู้สึกว่ามันโอเคเอาแล้วงี้แบทแมนตายดิ ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือผม แต่ว่ามันก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่า ไม่ถนัดมือหลายคนนะ ประมาณนั้นเพราะว่าแบบเขาจะเล่นแบบ rune คี16 rune เจาะเกราะ92อะไรอย่างงี้กันไง rune ตีเร็วอย่างเงี้ย แต่ rune Rampage เงี้ยมาแปลกไม่ค่อยเห็นคน เล่นกันนะครับไม่งั้นก็บางคนเขาก็ใส่ Rampage กันแบบ 3-4 เม็ดอะไรเงี้ย แต่ของผมเป็นการผสมโอสล็อตไง <laughs> เป็น Rampage ผสมโอสล็อตแปลกๆปะล่ะ แต่มัน work นะแต่ว่า rune เนี้ยมันต้องเล่นกับดาบคลินะอะไรอย่างงี้อีไม่ถึง ล้านซีซีก่อนเลยช็อตนี้ มันเป็น rune ที่แบบว่าต้องมีดาบคลิ ไม่มีดาบคลิมันไม่เก่ง ส่วนใครถ้าเล่น rune นี้แล้วแบบว่า คิดว่าจะไม่ออกดาบคลิอยู่แล้วก็ ไม่ต้องเล่น rune นี้นะ ไปเล่น rune แบบพวกเจาะเกราะพวกคลิ16ดีกว่านะครับ เพราะมันจะทำให้แบบว่า burst damage ได้ดีกว่าถ้าเราไปเล่น rune พวกนั้นแล้วเราใช้เป็นดาบแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเล่นดาบคีก็แนะนำ rune นี้โอเค work นั่นงี้ผมรอเลยเอ้าปาด เฮ้ยปาดเกาะมันหานะ เว้ยแล้วมันผมโดนหอยเหรอเนี่ยงัดสวนแค่นั้นแหละ เอ้ยแบทแมนมา โอ้นั่นแน่ไปแล้วไม่รอแล้ว เดี๋ยวเอ้ยมันเอาเยอะตายไหมน่ะ เรา ไม่ตายวะตายแค่สลิมตัวเดียวที่ผมฆ่ามันใช่ไหมเมื่อกี้ ที่มันห้าวใช่ไหมได้มาอีกตัวนึงอย่างงี้สวยอยู่ ปึ๊บตีไปนะฮะแล้วก็ผมขอฝากไอ้นี่หน่อยนะครับผม ร้านเติมเกมนะครับผม พ่อมดคิวเวอร์เพย์แบทแมนอยู่ไหนเนี่ย ถ้ามันโผล่หัวขึ้นมาผมควรตีดัก แต่มันโผล่คนละทาง นี่ไงเรียบร้อยติดคลีไป 1,600 นะฮะโคตรแรง งั้นก่อนตีดักเลย ก็คือผมฝากร้านเติมเกมพ่อมดคิวเวอร์เพย์นะฮะใครที่เติมเกมนะครับผมฝากใส่โค้ดเบคเกมเมอร์ด้วยนั่นเองนะครับพิมพ์ใหญ่นะ ฝากใส่โค้ดเบคเกมเมอร์พิมพ์ใหญ่หน่อยแล้วกัน แล้วโดนตันไป จังหวะนี้ผมเข้าไปปราด โอ้โหจังหวะนี้ไม่ช็อตนัวว่ะผมต้องไปก่อนเอาโดดใส่อย่างนี้ ผมสวนนะผมไม่มี skill หนึ่ง
ส่งออกไปแล้ว
นั่นนะครับฝากใครที่เติมเกมนะผ่านพ่อมดเคยเพย์ฝาก เติมแล้วใส่โค้ดเบคเกมเมอร์ด้วยนั่นเองนะครับผม พิมพ์ใหญ่นะครับผมเขาจะได้จ้างผมต่อนะฮะ ตามสูตรนะครับผมแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะคนใส่ได้ส่วนลดด้วยครับไม่มีแบบว่าใส่ไปแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วได้ส่วนลดด้วยนะครับผม ซึ่งค่อนข้างคุ้มนะครับผม อะไรที่มันลดได้แล้วก็พยายามลดนะฮะใครที่เติมเยอะๆยังไงก็คุ้มนะครับผมใส่โค้ด เบคเกมเมอร์กันด้วยนะฮะ ฝากนะครับฝากใครที่เติมเกม RoV อยู่แล้วนะ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคเนาะ มา ไปกันต่อนะตอนนี้ก็กลับมาเอา dark นะกลับมาเอา dark เหมือนเกมจะมาทรงดีนะเอาช้างมาแก้แก๊ก แต่ว่าโดนนวดด้วย damage แต่ฝั่งเขาไม่ค่อยมีซีซีไงประเด็น มีแต่เตียวเซียนนะเตียวเซียนแช่ได้นี่ก็คือแบบสยองกันหมดอะ ตีไปฮะตีไป โอ้โหเป็นไง คี2,000เวส14คือสุดแล้วที่จริงอะ เบิ่มบั่มอะดูเนี้ย <laughs> ใครยังไม่เคยเล่นรูนี้แบบจนช่ำจนชินนะให้ลองนะฮะ full damage อะ damage ล้วนอ๋อมันเอาเอลสูแล้วเนี่ยแล้วผมงัดสวนไป ให้ลองไปฝึกเล่น rune นี้กันแบบดีๆนะท่านผู้ชมจะได้แบบความแบบบึ้มบั้มเวลาเล่น full damage นะ <laughs> damage ล้วนอะมันจะได้บึ้มบั้มเดี๋ยวจุ๊บปุ๊บผมจะปาดกอดเตี่ยวเซียนออกนะมันไม่ออกว่ะ เฮ้ยสลีมมันตำแหน่งยิงเขาดีนะ ไปชึบ โอ้โหไม่คิดไม่เป็นไรผมไม่อยาก2-1เข้าไปอ่ะเดี๋ยวไม่มี skill ออก มันในป้อมเขาไง ไม่ดูดป่ะ ผมรอเลยรอเขาแช่รอเขาอะไรอย่างนี้ อย่างผมปาดปั๊บปั๊บมันก็ ulti เรียบร้อยมัน ผมตีปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหไอคิวเรียบร้อยอย่างนี้ก็โดนอ่ะดีครับไอคิวโอ้ยสลิมไล่ยิงยิง ยิง ยิงไล่หวดหวดแบทแมนโฉบใส่อีกตายอย่างนี้ตายยิงโอ้โหไม่ไหวอย่างนี้ตายหมดดิโอเคครับเกิดมาใหม่แล้วแล้วแบทแมนด้วย ทีป้อมอยู่หรือ รอ skill หนึ่ง นี่ไงโอ้โหแรงด้วยนะประเด็น เอาตายดิอย่างนี้เหลือรอดอะไรอ่ะมี flicker ไม่ให้รอดหรอกปาดเข้าไปเรียบร้อยอึ๊บโอ้โหไม่หลบแข็ง หลบแข็งไม่ได้ โอเคไปต่อฮะ คือเป็นไงแบบ เราเสียแบบตายห้าหมดทีเดียวนี่คือแบบเราสยองจัดเลยนะ เพราะดันมาถึงเกือบข้างในอ่ะคิดดูแล้วกันเอาอย่างนี้ไงผมปาดอุ้ยปาดไม่ถึง รอปาดตอนนี้แล้วกันโอ้โหขี้ไป 2,000 ท่านผู้ชมเห็นป่ะเมื่อกี้ถ้าไม่เห็นให้สโลว์ดูนะ เราโดนปาดคลิไปนะโคตรจะแรง เฮ้ยสลิมมันอะไรของมันวะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะล้วงลึกมัน นี่ไงล้วงลึก เป็นไงเขาต้องใส่มัน combo เดียวเฮ้ย ท้อเลยเป็นไง <laughs> ท้อเลย โดนล้วงทีเดียวไอ้ป่าหลุดอ๋อป่าหลุดเหรอฝั่งนู้นอ่ะเรียบร้อย นั่นแหละยากแล้วครับผมอย่างนี้ คือ เราฆ่า carry ได้คือจบนะฮะตอนนี้เรียบร้อย ผมปาดเฮ้ยทำไมไม่ปาดป้อมวะ แปลกๆนะเมื่อกี้ผมกดตีป้อมนี่ไง งัดเข้าไป ไปแล้ว บึ้มเข้าไป จบบ้านเลยแล้วกัน ไม่รออะไรละบึ้บ เรียบร้อยจบกันแล้วนะครับผม โอเคผมจะเริ่มกลับมาลงคลิปเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบหายไปนานนะครับผมจะเริ่มกลับมาแล้วฝากกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะเพราะว่าจะได้ดูว่าแบบคนดูยังอยู่ไหม <laughs> ประมาณนั้นโอเคนะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย